ว้าวว้าวว้าว แบบประกันบริษัท เอ ไอ เอ ออกมาใหม่อีกแล้วค่ะ ค่าชดเชยเกี่ยวกับโรคร้ายแรง วันนี้ค่ะ บริษัทประกัน เอ ไอ เอ ได้ออกแบบประกันเป็นค่าชดเชยเกี่ยวกับโรคมะเร็งมาให้อีกหนึ่งแบบค่ะ เป็นตัว double ค่ะ วันนี้หลายคนอาจสงสัยนะคะ ว่าค่าชดเชยคืออะไร ค่าชดเชยก็คือการที่บริษัทค่ะ จ่ายเงินสดให้กับลูกค้านั่นเอง เอาไว้เป็นค่าเดินทางค่ะ ในการไปรักษาตัว ค่ากินอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าลูกไปโรงเรียน หรือค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะคะ ในวันที่เราอะไม่สบายเป็นมะเร็งแล้ว หลายคนอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีก็จริง แต่เมื่อคุณรับการใช้คีโมหรือฉายแสงไปแล้ว จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยอ่อนแรงลง นั่นแหละค่ะ เราไม่สามารถทำงานได้อีกแล้ว เงินค่าชดเชยก้อนนี้ค่ะ จะมาช่วยเรา และแบบประกันตัวใหม่ค่ะ ที่ออกมาช่วยคนไทยนะคะ ให้ตอบโจทย์การรักษาและการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น เพราะอะไรล่ะคะ เพราะวันนี้การรักษาดียิ่งขึ้น การรักษาโรคมะเร็งค่ะ หลายๆครั้งนะคะ เราอะไปแล้วกลับบ้านนะคะ เราไม่ได้นอนโรงพยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นแบบประกันตัวเดิมที่เราเคยมีอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย แต่วันนี้ค่ะ บริษัทเล็งเห็นแล้วค่ะ ก็เลยออกแบบประกันมาให้ มีทั้งแบบนอนโรงพยาบาลก็ได้ตังค์นะคะ หรือไม่นอนโรงพยาบาลก็ได้ตังค์เหมือนกันค่ะ ดีมากๆเลย ว้าวๆที่สุด วันนี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณทำคืนละ หนึ่งพัน บาท กรณีที่คุณนอนโรงพยาบาลค่ะ บริษัทคูณสองให้เลยเป็น double ค่ะ จากคุณทำ หนึ่งพัน บาท บริษัทจ่ายให้ สองพัน บาททันทีค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้นอนโรงพยาบาล คุณรับยาแล้วกลับบ้าน จากวงเงินที่คุณทำไว้ หนึ่งพัน บาท ก็ได้เหลือเป็น ห้าร้อย ค่ะ จ่ายให้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็ดีใช่ไหมคะ ดีกว่าการที่เรารักษาตัว แล้วกลับบ้านโดยที่เราอ่ะจะต้องจ่ายค่ารถเดินทางมาเอง ค่ากินอยู่ ค่าอาหารเสริม เปิดขายวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ แล้วลองติดต่อตัวแทนใกล้ตัวคุณค่ะ หรือคุณที่รู้สึกสบายใจ อยากดูให้เขาดูแลคุณ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ตุ๋ยศศิมาด้วยนะคะ